ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ เมนูง่ายๆ อีกแล้วละจ้ะ ซื้อปลาหมึกมาก็ล้างธรรมดาเลยค่ะ ล้างแล้วเนาะ ไม่ต้องเอาอะไรออก เราจะทำเป็นแบบเหมือนปลาหมึกน้ำดำอะค่ะ ต้มปลาหมึกธรรมดาเลย อันนี้สูตรคุณแม่ ตอนสมัยแม่เขาอยู่เนาะ เขาก็เนี่ย ล้างๆ แล้วก็ไปต้ม ไม่ได้ใส่อะไรเลย อาจจะมีแบบผงปรุงรสนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ กินกับน้ำจิ้ม อุ้ย อร่อยมาก ต้มหมึกกันจ้ะ มาจ้ะ เริ่มเนาะ นี่ก็ใส่รากผักชีค่ะ อันนี้เป็นปลาหมึกที่เราล้างเสร็จเรียบร้อย เราจะใส่ไปเลยค่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะ วางแบบนี้เลยจ้ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปเนาะ เติมน้ำนิดเดียว นิดเดียว บิสมิลลาห์ จ้ะ พอแล้ว นำขึ้นตั้งไฟจ้ะ เดือดแล้ว น่ากินมากเลย สุกแล้วจ้ะ สุกแล้ว อุ้ย ถ้ามีไข่ด้วยนะ จะแซ่บมากกว่านี้ ตอนนี้มันไม่มีไข่เนาะ ไม่อยากคนมาก โอเค อุ้ย น่ากิน พุงป่อง อุ้ย ตัวนี้มีไข่แน่เลย พุงป่องเลย สมัยเด็กก็ได้กินแบบหมึกกระตอยอะ หมึกตัวเล็กๆ อะ ต้มแบบนี้เลย อุ้ย เหมือนมีไข่เลยอะ น้ำลายไหลเลย เชื่อป่ะเนี่ย แซ่บอะ ค่ะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เนาะ เสร็จเรียบร้อย ไปจ้ะ ชิม นี่ หมึกเสร็จเรียบร้อย เราก็กินคาหม้ออย่างนี้แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆ นี่ เมนูง่ายๆ จัดว่าเด็ดเลยจ้ะ จ้า แซ่บๆ จ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย